Hello hello ทุกคนป๋าไม่ได้ลงคลิปหนึ่งวันคิดถึงกันไหม ส่วนป๋าโคตรคิดถึงทุกคนเลย แล้วก็ Dom Studio เนี่ยเขาลงเมื่อวานพอดีใช่ไหม แต่เมื่อวานป๋าใช้เวลาพักผ่อนไปในวันปีใหม่นะครับ ก็เลยไม่ได้ลงวิดีโอให้นะ เดี๋ยวมาลงวิดีโอนี้แทนนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับทุกคนขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับ เอาละเราไปดูกันดีกว่าว่าจักรวาล Multiverse อี พี ที่ ยี่สิบ เนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไปดู ต้องการความช่วยเหลือ ไททันสปีกเกอร์แมนกำลังจะมาโอ้โห คอกแมน ไม่ได้เห็นเจ้าตั้งนานนะ นี่มันกำลังจะระเบิดหอนาฬิกา มันกำลังจะระเบิดหอนาฬิกาที่ฝรั่งเศสอย่างนั้นเหรอ มาแล้วพี่รองของเรา ไปช่วยพี่รองหน่อย เขาจะหยุด เขาจะหยุดเวลาให้พี่รองเหรอ เอาแล้วเวลาหยุดเวลานี่โคตรเท่อะของลาคล็อกแมนอะ ใช้เวลาให้คุ้มค่าเพราะหยุดเวลาได้แค่นาทีเดียว ไอ้นี่มันมีแม่เหล็ก โอ้ย เออ โอ้ยเวลาเดินต่อแล้วโอ้ย แย่แล้วพี่รอง ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวบ้าอะไรกว่าเนี่ย โอ้โห ว้าวไม่ ไม่ โอ้ย บาดเจ็บเลยไหมน่ะ เกาะหายไปอันนึงเลยไอตัวนี้มันโหด อืม โอ้ยมันมันเก่งนี่หว่าตัวเนี้ย โอ้ย เสียหน้ากากขาดไปหน้ามันจริงๆคือใคร อะไรวะเนี่ย นาฬิกาเดินแล้ว เฮ้ยโอ้เราทำไมผลักผู้หญิงอย่างนั้นล่ะ ดิวูแมนไปหยุดมันให้ได้ ไปเอารีโมทคอนโทรลมา พี่ลองพี่ลองแย่แล้วว่ะ เออสู้เขาหน่อยพี่ลองเออนั่นแหละนั่นแหละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดิวูแมนโหดจัง หยุด เยี่ยมหยุด เฮ้ยกับดัก Faster ไม่ หยุดเวลาหน่อย หยุดเวโอ้ย ทำผู้หญิงอย่างนี้ได้ยังไง โมโหแล้วนะโว้ย โอ้ยโอ้ยลุ้นจัดตอนนี้ลุ้นจัด โอ้โหโอ้โอ้โอเคออกมาได้อย่างปลอดภัย โอ้ ขนลุกอะ โอ้ฉากนี้ขนลุกจริง ทำไมอลังการอย่างเงี้ย Drill Titan โอ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ยมีโคตรโหด ขนลุก ทำไม คน ช็อกยังช็อกโอ้โห ดูขนาดตัวนั่นสิทุกคน พี่ใหญ่กลายเป็นเด็กน้อยไปเลยไอ้พี่รองกลายเป็นเด็กน้อยไปเลย โอ้โหทำไมตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ เออโดน โดนใครมา จะโดนพี่ใหญ่ทุบหน้าเละไป นี่ตัวจริงอยู่นี่ ไอ้ไซเอนติส พวกมันมีแผนจะทำอะไรต่อ พวกมันจะทำอะไรต่อทุกคน อุ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมมีตัว เทนตาเคิลด้วยอะไรวะไปกันใหญ่แล้ว
Uh, you won't get tired of losing, old man, will you? Silence! Uh, not that it was my idea, but you could at least try to last longer. Instead of counting on your old tricks. Keep their titans busy with your horror toilets, or whatever you call them. Soon there will be no place for them to retreat or upgrade. Clocks will fall.
พี่โอ้โหทุกคนตอนนี้เป็นอะไรที่ขุดสุดยอดมากอะทั้งเนื้อเรื่องทั้งฉากแล้วก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะน่าจะเป็นตอนที่ดีที่สุดของจักรวาล Multiverse ของ Dom Studio แล้วล่ะขนลุกไปมามากตอนนี้นะ แล้วอย่างตอนหลังเนี่ยมีตัวละครที่เหมือนจะเป็นบอสของ Skibidi Toilet ด้วยอ่ะเอ้ยเนื้อเรื่องมันยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกนะขอไปเจาะลึกไททัน Drillman อีกรอบหนึ่งนะว่าเขามีอะไรบ้างนะสุดยอดจริงๆสำหรับไททัน Drillman นะครับส่วนหัวก็ยังคงเอกลักษณ์ของสว่านไว้อยู่นะแต่เป็นสว่านที่ใหญ่ขึ้นเยอะดูการอัปเกรดร่างกายของเขานะเป็นเกราะที่ดูแข็งแรงขึ้นนะถึงแม้ว่าจะส่วนประกอบจะเยอะก็ตามแต่ดูแบบดุดันไม่เกรงใจใครมากขึ้นเลยนะครับสว่านที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานี่ก็มีอยู่ที่ไหล่ที่หัวของเขานะ ตรงกลางเนี่ยจากแกนกลางพลังงานป๋าไม่เห็นแล้วนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆฟันเฟืองนะที่เอาไว้บดขยี้โดยเฉพาะเลยไม่เห็นไม่เห็นแกนกลางพลังงานแบบของพี่รองพี่ใหญ่อย่างนี้แล้วนะแล้วที่เซอร์ไพรส์เลยเนี่ยสว่านตรงกลางของเขาสามารถแยกออกเป็นปากได้โอ้โห ดูดิมันยิ่งทำให้ไททันดริลแมนเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวมากๆอ่ะดูจากด้านเขาด้านด้านข้างเขานะมีแหลมๆคมๆแล้วก็มีคล้ายๆกับที่เป็นใบเลื่อยเหมือนเหมือนจะเป็นกระดูกสันหลังนะมันยิ่งทำให้เขาเนี่ยดูเหมือนปีศาจขึ้นไปอีกนะเหมือนจะเป็นไคจูเลยล่ะตอนเนี้ยไม่เหมือนเป็นไททันและเหมือนเหมือนไคจูเลยนะตอนเนี้ย โอ้โหน่ากลัวจริงๆเนี่ยใครโดนงับไปก็อุ้มบทขยี้เลย น่ากลัวจริงๆเนี่ยตรงกลางของเขาสามารถปล่อยโซ่ อ่าที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรสว่านตรงปลายไปยึดเกาะศัตรูแล้วดึงเข้ามาได้เพื่อที่จะบดขยี้นะ เนี่ย เอาไว้บดขยี้โดยเฉพาะเลย อ๋อนี่ไงเขาสามารถปิดได้ พอปิดปุ๊บมันก็จะเป็นแกนกลางพลังงานเหมือนคนอื่นทั่วไปนะครับตรงอกตรงท้องเขาเนี่ยสามารถเปิดปิดได้โอ้โหดูดิ เท่มากเท่จัดจัดป่าว่าอาวุธเขายังไม่หมดแค่นี้นะเขาน่าจะต้องมีอาวุธอื่นๆอีกนะดูจากด้านหลังเหมือนมีมีอาวุธอะไรสักอย่างด้วยอะ่ะแต่โดยรวมแล้วคือเท่ ตัวนี่คือใหญ่มากดูดิดูเทียบขนาดตัวกันดิพี่ลองกลายเป็นเด็กน้อยเลยดูดิ ตบหัวแบบเอ็นดูอ่ะเออทำได้ดีมากอะไรเงี้ยก็ทำได้ดีมากจริงๆพี่รองเพราะว่าจักรวาลนี้พี่รองยังไม่ได้พักเลยนะทุกคนบู๊ตลอดเวลา เป็นกำลังเสริมที่ดีมากอ่ะไปพักได้แล้ว เอาล่ะก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Skibidi Multiverse อี พี ที่ ยี่สิบ เหมือนก่อนหน้านี้จักรวาลนี้จะหลงทางไปโน่นไปนี่บ้างนะไปโมโม่ไปตัวตลกอะไรโน่นนี่นั่นบ้างแต่ตอนนี้เหมือนเนื้อเรื่องจะกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับมีตัวละครใหม่ที่ดูน่ากลัวมากๆด้วยเหมือนจะเป็นควีนอะไรสักอย่างนะมันยิ่งทำให้เราอยากจะติดตามจักรวาลนี้มากขึ้นด้วยนะครับแล้วทุกคนคิดเห็นกันยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ